สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAINAVENE นะครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตซีรีส์วายประจำเดือนกรกฎาคมให้กับทุกคนได้ดูกัน จะบอกว่าเดือนที่ผ่านมานะครับมีซีรีส์วายค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ แต่เดือนนี้บอกเลยว่าเยอะกว่าเดือนที่ผ่านมาอีกเท่าตัวเลยทุกคน เพราะว่าจะมีเรื่องมาใหม่อีกค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ ทั้งเรื่องที่ออกอากาศต่อเนื่องจากเดือนที่ผ่านมานะครับ แต่เดือนนี้เนาะก็จะมีความหลากหลายค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ บางเรื่องครับก็จะมีความเข้มข้นหนักไปทางดราม่าแบบแอคชั่นก็มีนะครับ บางเรื่องก็จะมีความแบบพาสเทล มีความกุ๊กกิ๊กหอมหวานอะไรต่างๆ แบบค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ แต่ว่าจะเป็นเรื่องไหนแล้วก็แต่ละเรื่องนี้ออกอากาศเมื่อไหร่เป็นยังไงบ้าง วันนี้เดี๋ยวเรนจะมาเล่าแล้วก็อัปเดตให้กับทุกคนได้ฟังกัน ก่อนอื่นนะครับเรนก็จะมามารวมซีรีส์วายที่ออกอากาศต่อเนื่องจากเดือนที่ผ่านมาก่อนแล้วกัน เพราะว่าค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ ถึงแม้บางเรื่องก็จะจบไปแล้วนะครับ ซึ่งก็จะมีเรื่องใหม่แบบมาแทนที่ก็ค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันนั่นเอง แต่ว่าเรื่องไหนออกอากาศเมื่อไหร่เดี๋ยวเรนจะมาเล่าแล้วก็มารวมให้กับทุกคนได้ฟังกัน เริ่มจากเรื่องแรกนะครับนั่นก็คือเรื่อง วี อาร์ คือเรารักกัน ออกอากาศวันพุธเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง เจ เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า และย้อนหลังทางแอปพลิเคชัน iQIYI Knock Knock Boy บ้านหนุ่มโสดโหมดพร้อมเลิฟ ออกอากาศวันพฤหัสเวลา ยี่สิบนาฬิกาทางแอปพลิเคชัน วี ที วี The Rebound เกมนี้เพื่อนาย ออกอากาศวันพุธพฤหัสเวลา ยี่สิบนาฬิกาทางแอปพลิเคชัน Viu My Stand In ตัวนายตัวแทน ออกอากาศวันศุกร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาทางแอปพลิเคชัน iQIYI My Love Mix Up เขียนรักด้วยยางลบ ออกอากาศวันศุกร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง เจ เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า และย้อนหลังทางแอปพลิเคชัน Viu วันดีวิทยา วันดี Good Day ออกอากาศวันเสาร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง เจ เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า และย้อนหลังทางแอปพลิเคชัน Viu เพียงชลาลัย Sunset X White ออกอากาศวันเสาร์เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และย้อนหลังทางแอปพลิเคชัน iQIYI Oh My God Vampire Vampire วายแดง ออกอากาศวันอาทิตย์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม และย้อนหลังแบบ uncut ทางแอปพลิเคชัน วี ที วี ต้องรักมหาสมุทร Love Sea The Series ออกอากาศวันอาทิตย์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง เจ เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า และย้อนหลังทางแอปพลิเคชัน iQIYI The Trainee ฝึกงานเทอมนี้รักพี่ได้ไหม ออกอากาศวันอาทิตย์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง เจ เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า และย้อนหลังทางแอปพลิเคชัน Viu ปิดท้ายด้วยซีรีส์วายมาใหม่ประจำเดือนนี้กันบ้าง ก่อนหน้านี้นะครับเรนก็ได้ทำคลิปอัปเดตไปแล้ว ซึ่งจะมีทั้งหมด สอง เรื่องด้วยกันเนาะ ซึ่งตอนนี้นะครับก็จะมีเรื่องเพิ่มเข้ามาอีกทั้งหมด สอง เรื่องด้วยกัน ซึ่งแต่ละเรื่องนะครับจะมีความแตกต่างกันเลยแบบไม่เหมือนกันนะครับ รวมถึงแบบนักแสดงแล้วก็การเล่าเรื่องเนาะ ซึ่งบอกเลยนะครับว่าเป็นความแตกต่างที่เฮ้ยมันน่าดูหมดทั้งสี่เรื่องจริงๆ แต่ว่าเรื่องที่เพิ่มเติมคือเรื่องไหน เรื่องราวเป็นยังไงออกอากาศเมื่อไหร่ เดี๋ยวรีบมาเล่ากับทุกคนได้ฟังกัน มาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับนั่นก็คือเรื่องรักนี้ไม่มีถั่วฝักยาว โดยซีรีส์เรื่องนี้มีการถูกสร้างมาจากนิยายชื่อเดียวกันกับซีรีส์แต่งโดยนายพินต้าส่วนละครซีรีส์แนวโรแมนติกชวนจิ้น โดยพูดถึงภารกิจลับของหนุ่มนายแบบที่แอบปลอมตัวมาเป็นผู้เข้าแข่งขัน โดยมีร้านกะเพราไม่มีถั่วฝักยาวเป็นเดิมพันเพื่อตำแหน่งเชฟคนต่อไป แต่ก็ไปหลงเสน่ห์เกินต้านของเชฟเจ้าของร้านสุดหล่อเสียก่อน ความสัมพันธ์ของพวกเขาหรือเมนูผัดกะเพราอะไรจะเด็ดและเร้าใจไปกว่ากัน โดยซีรีส์เรื่องนี้จะออกอากาศทุกวันศุกร์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และย้อนหลังทางแอปพลิเคชัน iQIYI เริ่มออกอากาศตอนแรกวันศุกร์ที่ ห้า กรกฎาคม ต่อด้วย Century of Love ปาฏิหาริย์รักร้อยปี ซีรีส์วายแนวแฟนตาซีแอคชั่นโรแมนติกดราม่าครบจบในเรื่องเดียว โดยมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับชายหนุ่มผู้มั่นคงในความรัก และได้รับพลังจากศิลาห้าสีในการมีชีวิตเป็นอมตะ เพื่อรอการกลับชาติมาเกิดของคนรักที่จากไป ซีรีส์เรื่องนี้ไม่ได้ดัดแปลงเนื้อหามาจากนิยาย แต่เป็นบทละครที่ถูกเขียนขึ้นมาใหม่ โดยผู้เขียนบทและผู้กำกับจากซีรีส์คุณชาย และกฎแห่งรักดึงดูดที่หลายคนคงได้รับชมกันแล้ว ฉะนั้นถือเป็นหนึ่งในการการันตีคุณภาพของซีรีส์เรื่องนี้ว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ปาฏิหาริย์รักร้อยปี เป็นเรื่องราวของซานชายหนุ่มเชื้อสายจีนผู้มั่นคงในความรัก และผู้หญิงที่ซานยอมยกทั้งหัวใจของเขาให้เธอ นั่นก็คือว่าหญิงสาวผู้มีหน้าตาสะสวย เรียบร้อย และเพียบพร้อมด้วยฐานะ แต่แล้วก็มีเหตุให้ว่าต้องเป็นฝ่ายจากไปก่อน นั่นทำให้ทั้งสองไม่มีวาสนาที่จะได้ครองคู่กันในชาตินี้ แต่โชคชะตาก็ไม่ได้ใจร้ายเกินไป เมื่อซานได้รับพลังจากศิลาห้าสีที่สามารถทำให้คนมีชีวิตเป็นอมตะได้ แต่การฝ่าฝืนธรรมชาติย่อมต้องมีผลเสียตามมา เมื่อในทุกๆคืนก่อนขึ้นวันใหม่ ซานจะต้องเผชิญกับความเจ็บปวดจากพิษของศิลาห้าสี พร้อมกับเงื่อนไขที่ว่า หากในหนึ่งร้อยปีซานยังตามหาวาดไม่เจอ เขาจะตายอย่างถูกทรมาน และแล้วในปีสุดท้ายก่อนจะครบเวลาในเงื่อนไขที่พลังของศิลาห้าสีจะกลายเป็นคำสาป วันหนึ่งซานก็ได้พบกับวี เด็กหนุ่มผู้มีรอยยิ้มใสซื่อแต่แฝงไว้ด้วยความเจ้าเล่ห์ และจากการทำนายยังดูเหมือนว่าหญิงสาวผู้เป็นรักเดียวของเขาจะกลับชาติมาเกิดเป็นเด็กหนุ่มคนนี้ ที่ซานได้ลั่นวาจาว่า ยังไงก็ไม่มีทางชอบเด็ดขาด โดยซีรีส์เรื่องนี้จะออกอากาศทุกวันพุธพฤหัสเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และย้อนหลังทางแอปพลิเคชัน Netflix เริ่มออกอากาศตอนแรกวันพุธที่ สิบ กรกฎาคม I saw you in my dream เธอฉันฝันเรา ในคืนสุดท้ายของเดือน หก และ สิบสอง ไอจะฝันเห็นเหตุการณ์เกี่ยวกับชีวิตของเขา และเหตุการณ์เหล่านั้นมักจะเกิดขึ้นจริง มีเพียงเรื่องเดียวที่เขาไม่เคยฝันถึง นั่นก็คือเรื่องความรัก ทว่าคืนสิ้นปีนั้น ในห้วงฝันเขาก็เห็นชีวิตรักแสนอบอุ่น ที่มีร่วมกับผู้ชายที่อ่อนโยนต่อเขาอย่างที่สุด และไม่อยากเชื่อว่าชายคนนั้นจะเป็นพี่ยู พี่ชายข้างบ้านที่เก่งเรื่องกวนประสาทเขาเป็นที่หนึ่ง ตรงข้ามกับคนในความฝันอย่างสิ้นเชิง ทั้งที่เหม็นขี้หน้าพี่เขาขนาดนั้น แต่พี่ยูในความฝันกลับค่อยๆแทรกเข้ามาอยู่ในหัวใจของไอ ทีละน้อยอย่างไม่ทันรู้ตัว โดยซีรีส์เรื่องนี้จะออกอากาศทุกวันพุธเวลา ยี่สิบนาฬิกาทางแอปพลิเคชัน วี ที วี เริ่มออกอากาศตอนแรกวันพุธที่ สิบสี่ กรกฎาคม และ four minutes โดยซีรีส์เรื่องนี้จะออกอากาศทุกวันศุกร์เวลา ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และเวอร์ชันแบบเผ็ดร้อนทางแอปพลิเคชัน Viu เริ่มออกอากาศตอนแรกวันศุกร์ที่ สิบหก กรกฎาคม เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับซีรีส์วายที่จะออกอากาศในเดือนกรกฎาคมนะครับบอกเลยว่าอัดแน่นจริงๆเนาะเพื่อนๆเนี่ยชอบเรื่องไหนแล้วก็รอคอยเรื่องไหนกันอยู่ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะหวังว่าทุกคนอาจจะชอบคลิปวิดีโอนี้กัน ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เลนด้วยนะครับและถ้าเกิดชอบคลิปวิดีโอนี้มากๆก็สามารถ support ด้วยการกด thanks ได้เลย วันนี้เลนขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบาย